ตะพลอย เจ็บเหรอคะ คุณดาว
จัดไปค่ะ พร้อมลุยทั้งคราบโคลน คราบเหงื่อ คราบเลือด แอฟไม่กลัว ใหม่ Breeze Excel พร้อม Smart Clean เทคโนโลยี ช่วยขจัด ห้า คราบหนักซักยาก กลิ่นหอมสดชื่นยาวนาน ใหม่ Breeze Excel
เขาว่าหวีหักเป็นลางร้าย จะทำให้ผมขาดร่วง แต่ย่าไม่กลัว เพราะย่าใช้แพนทีนสูตรปรับปรุงใหม่ผสานไมโครโปรวิตามิน สาม เท่า เพื่อผมเสียเปราะขาดร่วงดูลดลง สิบ เท่า ผมแพนทีน สวยได้ไม่งอโชค
หลากหลายอาการจากกรดไหลย้อน บรรเทาด้วย เจ็ด คุณสมบัติจากกาวิสคอน Dual Action ชนิดน้ำ เนสกาแฟเบลนด์แอนด์บรู อร่อยทำถึง
ใส่ใจเหรอ
ใส่มากกว่าใจ เพราะซองนี้ต้องมีอาราบิก้าที่หอม และโรบัสต้าที่เข้มจนกลมกล่อม อร่อยทำถึงคนดื่มเบลนด์แอนด์บรูเขารู้กัน
ผิวแบบไหนก็ดู glow ใสได้ ใหม่ ครีมอาบน้ำลักซ์ผสานพลังกลูตาเอเซนต์ห้าเท่า เพื่อผิวดูสว่างสดใส ห้า มิติ รู้สึกสีผิวดูเนียนใสสม่ำเสมอโดดเด่นกว่าเคย ดู glow ใสแบบลักซ์ใครก็หยุดไม่ได้ ใหม่ลักซ์
ไม่ขอให้ลืม อะไรและใครทั้งนั้น
เป๊ปซี่ Electric Zero Sugar กลิ่น citrus